โอเคครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับเราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ไก่ของ Samuel Eto'o กันก่อนนะวันนี้จะมาสุ่มแพ็คที่มาใหม่ Netional Guardian นะ นำทัพมาด้วยบุฟฟอน ฟานเบลฮอตแล้วก็เป็นเบคเคนเบลเออร์สามตำนานแบบก็ตึงอยู่นะมาลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าเฮ้ยมีลุ้นว่ะโอ้ยสีม่วงกับสีฟ้ามาอีกแล้วว่ะสีหลอกมาสีนี้ มันไม่น่าจะได้มั้ง แสงไม่มี <laughs> ไม่ได้เป็นที่เรียบร้อย ไม่มีลุ้นอะไรเลย เราก็จะมาสุ่มอีกสองร้อยทองนะ หนึ่งร้อยทองผ่านไปอีกหนึ่งร้อยทองก็เป็นสองร้อยทองเราก็จะพอแค่นี้แหละไม่ได้เราก็ไม่เอารอแพ็คหน้าดีกว่าแพ็คใหม่ มา มาลุ้นว่ามันจะได้หรือเปล่ามา โอ้หลังคาทองไม่มีลุ้นแล้วแหละ ไม่มีลุ้นแล้วแหละไม่ได้ละ ได้ตัวอะไรเนี่ยเราตัดคลิปนะเราจะไปเก็บอีเวนต์กันก่อน ฝั่งเราเอาทางฝรั่งเศสนะฝั่งตรงข้ามเป็น อังกฤษลีกนะมา ฝั่งตรงข้ามเคบอลก่อนยกมาลูกนี้ให้แฮร์รี่เคนยังไม่ถึงนะตัดคลิปมาเลยเป็นทาง ฝรั่งเศสมาคุสตุลามยิงลูกนี้ออกไปโอ้ยไม่เข้าได้ไงว่ามาคุสตุลาม พลาดเฉย แล้วก็เป็นทางฝั่งตรงข้ามนะ ขึ้นมาได้หรือเปล่าตรงข้ามก็ซากมาล็อกหนึ่งครั้งไม่ได้จันปอนวิชจบเกมมาซุ่มข้างหลังกันต่อเป็นทางฝรั่งเศสเรายกมาทางกับซ้ายนะยังได้อยู่ครับเป็นทางฝรั่งเศสเราจะสวนมาได้หรือเปล่าพลิกมานะครับตัดคลิปนะเป็นทาง อังกฤษยิงลูกนี้โคพะไม่ใช่แฮร์รี่เคนนะไม่ใช่โคพะโทษ แล้วก็เป็นทางฝั่งของเราสวนมาได้หรือเปล่าลูกนี้คลียานเอ็มปาเป้ล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็ปั่นลูกนี้อย่างสุดสวยครับคลียานเอ็มปาเป้ตีตื้นมาด้วยสกอร์นาทีบาป <laughs> ทดได้หนึ่งนาทีได้เสยคลียานเอ็มปาเป้แล้วก็ทดเวลาพิเศษฝั่งตรงข้ามยิงติดเซฟรักษาประตูไม่มีออกแล้วมาอีกครั้งนิโคบาเรราปั่นลูกนี้สุดสวยเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับฝั่งฝรั่งเศสครับอาจารย์ทดได้หนึ่งนาที จะขึ้นมาได้หรือเปล่าฝรั่งเศส อีกประตูหนึ่งสกัดออกไปแล้วชุดคุนเด้แล้วก็อาจารย์เป่านกหวีดจบเกมนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม ให้ถึงสองร้อยผู้ติดตามเร็วๆด้วยนะครับขอบพระคุณครับ